ตำนานต่อมาคือ ท้าวอู่ทองนะครับ ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับสมเด็จพระรามาธิบดีที่1ซึ่ง ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เป็นคนละคนกัน แล้วท้าวอู่ทองนี่เป็นเพียงตำนานนะครับ แต่ว่าในตำนานนั้นน่ะที่โยงมาถึงสมเด็จพระรามาธิบดีที่1ก็คือ ท้าวอู่ทองได้มาปราบพญานาคนะครับ ที่เมืองอโยธยาเพื่อจะสถาปนา อาณาจักรอโยธยาขึ้นมานะครับ จึงเกิดเป็นตัว ตำนานของท้าวอู่ทองนี้ขึ้นมานะครับ ตำนานที่3ของคลิปนี้ก็คือ ตำนาน อุรังคธาตุนะครับ ที่พระธาตุพนม ก็คือตำนานนี้ ได้ กล่าวไว้ว่า พระพุทธเจ้าได้เสด็จมาประทับรอยพระพุทธบาท ที่ตรง คือตรงริมแม่น้ำโขงนี่แหละ แต่ที่ในปัจจุบันเนี่ย รอยพระพุทธบาทนั้นนะ คือมีกระแสน้ำเปลี่ยนทาง แล้วรอยพระพุทธบาทก็เลยไปอยู่ ในขอบของแม่น้ำโขง